น้องฟุกอยากสัมภาษณ์อะไรแม่
พูดถึงคอนเซปต์ชุดที่มาที่ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่าน้องหมายเลขหนึ่งน้องควีนก่อนเลยแล้วกันเนาะเอาประเภทเดี่ยวก่อน
ก็ไม่ได้เป็นพิเศษอะไรแต่แค่พี่ถูกใจก็พอ
ถูกใจไหมคะฟลุกอ้าวหมายเลขต่อไปค่ะคุณนายค่ะ
ครับ
นอตตี้เธอจะมาแต่เสียง
คอนเซ็ปต์ชุด คอนเซ็ปต์ชุดตามใจฉันค่ะ
ตามใจฉันตามใจฟลุกด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
สวยครับสวยมากครับ
สวยมาก แค่นี้เธอก็ดีใจแล้วค่ะคุณขาอ้าวพี่ยีค่ะ
ก็ถือว่าเป็นงานเปิดตัวน็อตไปไงฮะงานนี้ <laughs> หลังจากที่สงสัยมานาน
ก็คอนเซ็ปต์ก็ให้เข้าธีมสีสันลายดอกนะคะ
นะฮะ
แต่ว่าให้สร้างความแตกต่างให้เป็นเรียบหรูดูดีมีสไตล์ค่ะ
เออ มีคอนเซ็ปต์ดีครับ
ดูดีไหมดูดีไหม พี่ต้าค่ะหมายเลข
สวัสดีค่ะน้องฟุ๊ก
สวัสดีครับ
สำหรับพี่ต้านะคอนเซ็ปต์ก็คือ ดอกนี้ไม่สำคัญหรอกแต่ที่สำคัญที่สุดคือดอกพัชระธรรมมน สำหรับลายดอกของพี่ทุกดอกนะคะ จะมีรูปน้องฟุ๊กทุกทุกดอกเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นสร้อย พิสูจน์ได้ ไม่ว่าจะเป็นตุ้มหู ข้อมือ แต่ข้างที่ ข้างล่างมันไม่ได้เนาะมันน่าเกลียดเลยดอกส้มอย่างเดียว แต่ตรงนี้น้องไม่ต้องอึดอัดนะ พี่จัดการมาเรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้นิดนึงนะคะรบกวนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนิดนึงอยากจะให้น้องฟุ๊กเห็นหน้าลูกชายค่ะ น้องเอิร์ธค่ะเอิร์ธหันหน้าให้พี่ดู เนี่ยค่ะน้องเอิร์ธ คล้ายฟุ๊กไหมคะ
เหมือนกันเลยฮะ
พี่บอกแล้วว่า น้องฟุ๊กไม่มีวันจะลบเลือนไปจากหัวใจทุกคนของพี่ก็เช่นกันเพราะว่าพี่มีฟุ๊กสองคอยย้ำเตือนอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ขอขอบคุณคุณปัญญาธรรมนมากนะคะที่เป็นผู้ที่ทำให้เราได้มี ได้รู้จักได้ชื่นชม กับบุคคลบุคคลหนึ่งถ้าวันนี้ไม่มีคุณปัญญาธรรมนพัชรธรรมนก็ไม่มีเช่นกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
พี่แอนน้องแอร์ค่ะ
ก็ชุดนี้ก็ไม่ได้มีคอนเซปต์นะคะ ก็ถ้าแค่เป็นสีสันลายดอกแล้วก็เรียกคะแนนได้ก็พอแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปน้องชมเลยค่ะ
น้องชม ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ฟุกแล้วก็ทุกทุกท่านนะคะ หนูชื่อน้องชมพู่นะคะ ค่ะ สเต็ปชุดที่ใส่ในวันนี้นะคะ ก็ชื่อว่าสวยใสวัยเด็กรักฟุกค่ะ ค่ะ การที่แต่งชุดนี้มานะคะ หนูก็คิดว่าใกล้จะถึงช่วงวันวาเลนไทน์แล้วอะค่ะ หนูก็เลยอยากมีดอกกุหลาบสีชมพูเพื่อแสดงของความรักให้หนูถึงพี่ฟุกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ปูเป้ค่ะ
ก็เขินมากเลยนะคะเอ่อชุดนี้ก็เมื่อวานเพิ่งจะได้มาสดๆร้อนๆนะคะจากแบบแพลตินัมกิฟต์ช็อปเลยอะค่ะก็วันนี้ลงทุนลงทุนไปก็ขอให้ได้รางวัลกลับมานะคะขอบคุณมากค่ะ
อันนี้คือเขินแล้วนะครับ
พี่เฟรมค่ะ
ขอบคุณนะ ไม่กล้ามองหน้าเขาไงเราเป็นบ่าว มาจากเรือนพัชรานุชิตนะครับ เป็นตัวแทนมาจากเรือนคนเดียว หมายเลขสิบเก้า คือ จะบอกว่าไงดีล่ะ คือคอนเซ็ปต์จริงๆไม่มีอะไรมาก คือไม่รู้จะใส่อะไรอ่ะ แล้ว แล้วทุกอย่างนี่คือแบบฟรีๆบ้างอะไรบ้าง อันนี้ก็ฝากเขาซื้อนั่นก็ฝากเขาซื้ออะไรอย่างงี้นิดนึง ก็คือ มันก็คือแบบว่าอยากอยากอยากใส่มาร่วมสนุกกับทุกคนในงานนะครับ ก็เลยก็เลยแต่งมาประมาณนี้แล้วบังเอิญว่า ทั้งเรือนที่มามีผมแต่งตัวแรงที่สุดคนเดียว มันก็เลยโดนถีบให้ขึ้นมาบนเวที ก็ครับก็คุณก็เห็นใจนิดนึงเนาะมาจากเรือนนะครับ สงสารบ่าวคนนี้ด้วยนะ
น้องนิวค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ขอถามนิดนึงนิวนิวกะว่าจะเปิดตัวพร้อมน็อตเลยไหมวันนี้ แซวแซวแซว
มาจาก บ้านใหญ่นะครับ มาจากโรสีบ้านใหญ่ส่งเข้าประกวด ชุดก็ ลูกทุ่งอินเตอร์ นะครับไงช่วยเป็นกำลังใจให้เบอร์สามน้องแกน
เกือบละอีกนิดนึง
ค่ะขอบคุณทุกข้อ
แต่ว่าแต่นิวเนี่ยนะชุดก็ ก็ได้อยู่นะ แล้วก็มีท่าเต้นอะไรเงี้ยแต่มันจะได้ตรงที่แบบว่าเซ็ตผมทรงเดียวกับพี่โอไง
จบประเภทเดี่ยวไปแล้วนะคะ โดนแซวตรงมาเอายังยังลืมอีกแล้ว ขอโทษค่ะลืมทุกทีเลย
สวัสดีค่ะครู
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็อืมชุดอืม ผมไม่อยากขัดใจแม่แล้วกัน เฮ้ยคือท้าความว่าจริงๆจะไม่ได้มาแล้วเนี่ย สุดท้ายคือต้องหลั่งน้ำตาไง คือจริงๆไปเช่าชุดแบบอย่างฮาเลยแล้วติดไฟด้วย เออแม่มาเห็นก็ไม่ได้มา สุดท้ายก็หลั่งน้ำตามาก็มาแล้วเนาะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ